สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะพามาทำแกงขี้เหล็กนะคะอันดับแรกเราต้องต้มขี้เหล็กก่อนนะคะ
อัน
ให้มันจืดเนาะพอมันจืดแล้วเราก็เทน้ำมันทิ้งนะคะแล้วก็เอาแต่เนื้อขี้เหล็กค่ะขี้เหล็กสูตรยายปุ่นค่ะข้าวเบือที่เราแช่ไว้กับใบย่านางใส่รวมกันเลยนะคะตำให้มันแหลกเลยค่ะมันแหลกแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็มาสับปลาทูเค็มรอเลยค่ะปลาทูเค็มให้มันแหลกเลยนะคะ
พอ เสร็จ แกง ตำ พอ เสร็จ สับ
เพราะว่าเขาจะใช้แทนปลาร้าเนาะเพราะว่าไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ
เพราะ
นี่ค่ะเอาปลาทูเค็มกับขี้เหล็กใส่ไปในหม้อเลยค่ะน้ำกะทิของเราเนาะแล้วเอาใบย่านางกับข้าวเบือที่ตำไว้เมื่อกี้เอามากรองเอาแต่น้ำมันค่ะน้ำสัก2-3รอบนะคะเอาแบบนี้เลยค่ะไม่เอาเนื้อมันเนาะแล้วเราก็มาตำพริกนะคะ
หม้อ เสร็จแล้ว ใส่ กอง ไม่ เสร็จ
มีกระเทียมค่ะก็กระชายนะคะตำรวมกันเลยค่ะคือสมุนไพรเนาะขี้เหล็กสูตรยายปุ่นนะคะเพราะว่าบ้านตัวเล็กเขากินแบบนี้กันค่ะ
แล้ว มัน แกง เพราะ
แต่ละที่เขาก็แกงไม่เหมือนกันเนาะที่เขาก็ไม่ใส่กะทินะ
บาง
แต่ว่าตัวเล็กชอบใส่กะทิมากกว่าค่ะตำแหลกแล้วเราก็ตักใส่หม้อเลยค่ะปุ่นบอกว่าใส่ลูกโดดลงไปด้วย
ตำยาย
เอาไว้กินให้มันเผ็ดนิดนึงตัวเล็กไม่กินลูกโดดนะคะ
แต่
เพราะว่ามันเผ็ดค่ะปล่อยให้แม่กับพ่อกินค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 ่ะ
ก็ ไป
คนเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไฟเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูก่อนนะดูหน้าตามันเฉยๆค่ะ
แค่
แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ
นี่
พอมันเดือดแล้วเราก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะคะก็คนให้มันเข้ากันเลยค่ะ
แล้ว ขี้เหล็ก
นี่คือเก็บมาจากข้างบ้านเราเองนะคะเกิดตามธรรมชาติเนาะแค่2ต้นเองได้ตั้งเยอะสุกแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะมากๆเลยนะคะเป็นคนทำนะคะ
มัน เก็บ พอ หอม แม่
ตัวเล็กเป็นคนยืนถ่ายเนาะแล้วก็คนๆๆค่ะ
เสร็จ
ปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะตักใส่ถ้วยให้ดูนะคะ
ค่ะ
อยากบอกว่าแกงขี้เหล็กสูตรยายปุ่นอร่อยมากๆเลยค่ะรสมือแม่นี่กินยังไงก็อร่อย ถึงมันจะดูหน้าตาไม่ค่อยน่ากิน
ค่ะ
แต่อยากบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยอยู่นะขี้เหล็กของเราหอมหอม
แกง
ต่อไปตัวเล็กจะไปทำข้าวผัดให้เด็กๆนะคะผัดใส่ไข่ค่ะ
ข้าว
เด็กๆชอบค่ะแล้วก็จะไปทอดไข่เจียวให้น้องชายนะคะชายบอกว่าอยากกินไข่เจียวใส่พริกค่ะก็เลยต้องจัดให้ซะเลยใจหมดละค่ะ
เสร็จ น้อง พี่ ตาม
อยากกินอะไรขอให้บอกให้ทุกเมนูเลยค่ะ
จัด เป็นเชฟเนาะ
ลองทำกินดูนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากค่ะตัวเล็กไม่ชอบกินเผ็ด
แต่
ตัวเล็กก็ว่ามันเผ็ดเนาะโอ้หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ
โห
กรอบกำลังดีเลยค่ะเจียวนี่เป็นอาหารที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะก็อร่อยด้วยเนาะเยอะเกินไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ไข่ แล้ว พูด
สวัสดีค่ะ